หรือในทางที่ฉลาดในทางที่มีประโยชน์ ที่เป็นไปตามสัญชาตญาณล้วนๆนั่นมันไม่มีความฉลาดอะไร ก็ไม่รู้จะต่อสู้ไปทำไมไปซ้ำไป ถ้าจะให้ใช้เป็นประโยชน์ ก็นำเอามาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมะขึ้นมาข้อหนึ่งคือการต่อสู้ ในที่นี้เราเรียกว่าความมีวิญญาณแห่งการต่อสู้ คำว่ามีวิญญาณนี่ก็หมายความว่า มีอยู่เป็นหลักสำคัญในภายใน มีวิญญาณแห่งการต่อสู้ก็คือมีจิตใจ ที่ยึดหลักเป็นการต่อสู้ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงการฆ่าฟัน กันด้วยอาวุธหรือขบกัดกันด้วยปาก หมายถึงการต่อสู้ โดยวิธีใดก็ได้ที่พ้นไปจากอันตราย นั้นๆเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าข้าศึกในที่นี้ ไม่ได้หมายทางภายนอกอย่างเดียว สำหรับคำว่าข้าศึกนั้นภายนอกก็มีภายในก็มี ศัตรูภายนอก ที่เป็นบุคคล เป็นคู่เวรคู่ภัย นี่ก็เรียกว่าศัตรู ก็ต้องต่อสู้ด้วยเหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าไปฆ่าเขาให้ตายอย่างเดียวเท่านั้น มันมีวิธีหลายอย่างหลายประการที่จะต่อสู้ให้ชนะได้โดยไม่ต้องฆ่าเขาให้ตาย แต่เขาก็ยอม เลิกล้างการเป็นศัตรู การต่อสู้อย่างนี้ดีที่สุดเป็นการ ต่อสู้ที่ประกอบด้วยธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญ แม้จะต่อสู้กันระหว่างบุคคลก็ใช้ธรรมะเป็นเครื่องต่อสู้กัน ไม่เอาเวรมาระงับเวร แต่เอาความไม่มีเวร มาระงับเวร หลักการอันนี้ท่านเรียกว่าสนันตนธรรม สนันตนธรรมหมายความว่าธรรมะที่เก่าแก่โบราณที่สุด คือตั้งแต่ที่มนุษย์ รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ธรรมะไหนเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่สมัยโบราณโน้นก็เรียกว่าสนานตนธรรม เขาได้ใช้เป็นประโยชน์กันมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ ทั้งการต่อสู้ด้วยธรรมะต่อสู้ความชั่วด้วยความดี ต่อสู้ ความตระหนี่ด้วยการให้ทาน เป็นต้นนี่เป็นสนานตนธรรม สามารถจะต่อสู้ศัตรูให้แพ้พ่ายพ่ายแพ้ไปโดยไม่ต้องฆ่าฟันกัน นี่เรียกว่าศัตรูภายนอกก็ยังต้องต่อสู้ด้วยธรรม ทีนี้ยังมีศัตรูภายนอกแต่ไม่ใช่เป็นบุคคล เป็นเพียงอาการหรือสถานการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ความยากจนเป็นต้น นี่ก็ต้องต่อสู้ต่อสู้จนความยากจนนั่นหายไป ก็ต้องอาศัยธรรมะเช่นความขยันหมั่นเพียรความเฉลียวฉลาดรอบรู้ในหน้าที่การงานเป็นต้น ก็ ต่อสู้ความยากจนนั่นให้หายไปได้ นี่เรียกว่าศัตรูภายนอก แต่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มุ่งหมายโดยเฉพาะในที่นี้ ถ้าในที่นี้มุ่งหมายศัตรูในภายใน ศัตรูในภายในนั่นแหละ เป็นศัตรูที่แท้จริง มีความสำคัญอย่างยิ่ง ยังเป็นต้นเหตุให้เกิดศัตรูภายนอก ศัตรูภายในก็หมายถึงกิเลสทุก